ทางทีมอาจารย์หมอเขียวนะคะนำทีมนะคะมาร่วมกัน การที่ขายของก็ขายอย่างยากลำบากนะคะ
แก้ปัญหาปากท้องของประชาชนเป็นหลักนะครับเรามีความเห็นอย่างนั้นแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนข้าวยากหมากแพงนะแทนที่จะมุ่งร่วมกันปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประโยชน์ของประชาชนนะครับด้วยการร่วมกัน ติดสติกเกอร์
ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับร่วมกันปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนนะครับร่วมกันปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และก็ผลประโยชน์ของประชาชนนะครับ
ก็ผิดมากมาย ก็แล้วทำไมมือกฎหมายถึงไม่ทำงาน กอบโกยโกงกินไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอ อำนาจบ้าบอพอเสียทีเถิดพอเสียที กฎหมงกฎหมายแก้กันวุ่นวายหนีตายหรือนี่ ระวังให้ดีจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่
ผิด เราก็เลยต้านเราไม่เห็นด้วยนะคะ
จะทำนิรโทษกรรมให้กับ
อันนี้จะเป็นเป็นสติกเกอร์ค่ะแล้วก็อันนี้เป็น
ผู้ที่กระทำผิดนะครับในการทำคอร์รัปชันโกงกินประเทศนะครับ
ค่ะ นี่เป็นเอกสารแล้วก็มีสติ
ก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม
นักการเมืองในรัฐสภาเนี่ยควรจะเอาเวลาสิทธิหน้าที่องค์ประกอบต่างๆนั้นไปแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนความเดือดร้อนของประชาชนแต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้ นักการเมืองในรัฐสภากลับเอา อำนาจหน้าที่องค์ประกอบต่างๆเนี่ยนะ มาแก้ปัญหาของตัวเองแล้วก็ไม่เหมาะควรที่จะนิรโทษกรรมให้กับคนทุจริตคอร์รัปชันที่ที่โกงกอบโกยผลประโยชน์เข้าส่วนตัวเสร็จแล้วก็ไม่ต้องรับผิดใดๆเลยเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับไม่ควรนิรโทษกรรมให้
ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม
พลังคนดี คิดดี พูดดี
ไม่คิดสร้าง
ทำดี ขอบคุณนะคะ
อย่าดึง
ขอบคุณนะคะป้องกันปกป้องช่วยกันปกป้องพระมหากษัตริย์นะคะ
ให้ลงมาต่ำ มารวมพลังเราบรรดาศรัทธาแผ่นดิน
ช่วยกันปกป้องสถาบัน
กำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมือง ทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะไม่ฝืดเคืองสังคมหรือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้
เสียงที่พ่อแม่พี่น้องได้ยินขณะนี้นะครับเป็นเสียงของพวกเรานะครับเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยนะครับวันนี้คปทนะครับร่วมกับศปปส ร่วมกับ กองทัพธรรมนะครับวันนี้เราออกมารณรงค์พ่อแม่พี่น้องมาร่วมกันคัดค้านพรบนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ลงมาต่ำอย่ามาย่ำน้ำใจของคนไทย แค่เพียงมึงคิดมึงก็ผิดมากมาย ก็แล้วทำไมมือกฎหมายถึงไม่ทำงาน กอบโกยโกง
ขออนุญาตนะครับเสียงอาจจะไปรบกวนพี่ๆนะ ขออนุญาตนิดนึงวันนี้พวกเราเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย นะครับคปท. ศปปสศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน พ่อแม่พี่น้องกองทัพธรรม ออกมารณรงค์ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวประตูน้ำวันนี้ผมด่าหมดแล้วลูกหลานผม นะครับ ทีแรกก็เออก็เลือกของมึงสิทธิเสรีภาพของมึง มึงจะเลือกพรรคไหนก็เลือก อาไม่ว่าหรอก วันนี้ร้องไห้ครับมากอดผมเลือกผิดพรรค
วันนี้ก็พ่อแม่พี่น้องก็ให้กำลังใจนี่ให้น้ำมาด้วย นะครับโบกไม้โบกมือและเป็นกำลังใจนะครับ ในส่วนที่เงียบก็เงียบฮะ บางทียังไม่เข้าใจ ว่าสิ่งที่วันนี้เรารณรงค์กันนี้เพื่ออะไรผมก็ได้อธิบายไปแล้ว นะครับเขาก็เออยิ้มได้ นะครับวันนี้ก็พูดถึงเรื่องของข้าวของที่แพง นะครับประชาชนนี่น่าสงสารนะครับก็ฝากไปถึง มาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมไม่ฝากรัฐบาลเพราะรัฐบาลชุดนี้ไม่ไม่เคยมาเดี๋ยวแลประชาชน นะครับผมไม่ฝากครับผมฝากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับที่ยังรักประเทศนี้นะฮะรักความเป็นชาติไทยรักในศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับวันนี้ถึงเวลาพวกท่านกันหรือยัง ที่ปล่อยให้ประเทศไทยเกิดวิกฤตแบบนี้ นะครับลองเดินมาดูในตลาดบ้าง นะครับประชาชนเขาร้องไห้แล้วครับ
ก็เราก็ได้เห็นพี่น้องนะคะซึ่งซึ่งเขาก็เห็นด้วยกับเรา แต่ว่าบางท่านก็ไม่สามารถเพราะว่าเนื่องจากว่าเศรษฐกิจแล้วก็เขามีการทำงานของเขาอะค่ะ จริง ๆเขาก็อยากมาร่วมแต่บางทีแม่ค้าแม่ขายอะค่ะเขาก็ไม่มีเวลาแล้วก็ ก็อันนี้ก็ต้องเข้าใจแต่ก็ยังรู้สึกก็ดีใจที่ว่าเขาก็ยังรู้สึกเหมือนเราอะค่ะค่ะ
วันนี้ที่แจกแล้วคือดีมากเลยค่ะไม่เหลือสักใบค่ะเท่าไหร่ก็หมดเท่าไหร่ก็หมดเพราะว่าเพราะว่าประชาชนที่ เราแจกนะคะก็ต้องการค่ะ แล้วบางคนก็ยังบอกว่าขอหลาย ๆ ใบเดี๋ยวไปแจกเพื่อนๆด้วยนะคะ บางคนก็ไม่เอาแต่ไม่เป็นไรค่ะเราก็ขอบคุณเขา
คิดดีพูดดีทำดีเสนอดีสลายอัตตาสามัคคีมีผาสุกเย้ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับขอบคุณครับ